สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับลูกเพจทุกท่านครับเข้าสู่ วันทูคาร์ Variety ครับในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับวัน
One two ค่ะ
ทู Car วันนี้ครับอยู่กับนายบูมครับ
และกีตาร์เช่นเคยค่ะ
และเราอยู่กันที่ดีลเลอร์จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ชื่อว่า
แมทค่ะ
Match Car ตรงนี้ครับอยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้แบบเป๊ะๆเลยนะฮะบนถนนกาญจนาภิเษก
เฮ้ย
กาญจนาภิศักดิ์กาญจนาภิเษก
เฮ้ย
ถูกแล้วเฮ้ย
อ่ะถูกแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมวันนี้ฮาจังเลยเนี่ย
โอ้ ไม่ฮาไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าผู้บริหารของ Match Car เนี่ยบอกเลยว่าโคตรฮาแก๊งสามช่ายังต้องเรียกพ่อ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเอาจริงบอกเลยฮะวันนี้เนี่ยสนุกสนานแน่นอนนะฮะใครที่ดูเทปนี้อยู่ครับอย่าเพิ่งปิดไปไหนนะฮะบอกเลยว่าสนุกแล้วก็ได้สาระมากๆเลยนะครับ
ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากไว้ก่อนเลยสำหรับเพจ วัน ทู Car ค่ะ ตอนนี้คนติดตามใกล้จะครบ ห้าแสนแล้วกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีของลดแลกแจกแถมกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมาย และอีกหนึ่งช่องทางที่พลาดไม่ได้เลยเธอ
คือ
TikTok ค่ะ เราจะไปเต้นเต้นเต้นนะ
อ๋อ
เราก็จะมีคอนเทนต์เยอะแยะ มีสาระความบันเทิงมากมายใน
ครับ
TikTok ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ
TikTok อาจจะเน้นฮานิดนึงนะฮะยังไงขออภัยด้วยสำหรับสายสาระนะครับผมแต่ถ้าเกิดสาระมากๆครับอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ วันทูคาร์ติดมือถือไปด้วยนะฮะทั้งระบบ iOS และระบบ Android ครับเข้าไป search เลยฮะ โอ เอ็น อี เลขสอง ซี เอ อาร์ ครับ วันทูคาร์แล้วจะรู้ว่าการซื้อขายรถยนต์เนี่ยง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นครับผมนะตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับผู้บริหารสุดฮาของทาง Match Car ทั้งสองท่านกันเลยฮะ
ไปค่ะ
ไป โอเคครับและตอนนี้ฮะผมอยู่กับทางผู้บริหารของ Match Car เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับหนุ่มใหญ่ไฟแรงกันนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมแจ็คนะครับแมชชาครับผม
ผมมีนครับ Match Car ครับก็เราสองคนนะครับก็เป็นผู้บริหารของ Match Car นะครับผม
อ่ะคุณแจ็คกับคุณมีนนะฮะผมถามนิดนึงฮะแต่ก่อนจะถามผมบอกก่อนวันนี้อยากได้
ครับผม
feel แบบสบายๆเอาแบบ
อืม
อ่า
เพื่อนคุยกันแล้วกันเนาะ
อ่า
ว่าไงวะมึงอ่ะ
เฮ้ยมึงว่าไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงว่าไงวะ
มึงเป็นไง โอ้
เดี๋ยว
ไปเลย
เดี๋ยว สนิทไป
โอ้ทำไมไม่กอดกันบ้างเออ
เอาสนิทไปเหรอ
สะกิด
กอดกับกอดกับเขาหน่อย
สะกิดติดตลอดอันนี้คือเรื่องจริงจริงๆเขาเป็นอย่างนี้จริง
เอาเขาบอกทำตามสบายไง
ก็เราเป็นเพื่อนกันไงเออเราเป็นเพื่อน
ๆอ๋อแต่เพื่อน
อืมสนิท
กัน
กันเวลาไปเจอเพื่อนกันกูไม่เคยเห็นมึงกอดใคร
ไป
ก็กอดกอดทุกคนกอดทุกคนอ้าวเพื่อนเพื่อนเออ
นะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กอดเออ
เดี๋ยวถามที่กูนั่งผิดที่
เมาหน่อย กอดทุกคนนี่เสียตังค์ไหม
เออเอาเอาละเอาละ
เอ อความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ก็มีบ้างในแต่ละวัน
อืมนิดหน่อย
แค่เริ่มต้นก็มันแล้ว
แต่ต้องบอกผมนั่งผิดที่จริงๆแหมทำไมคุณบูไม่ไปนั่งฝั่งโน้น
คุณอยู่ คุณอยู่กับผมมาดีแล้วเออ อ่ะโอเค
เอาหมดเวลาค่ะ
เอาเข้าสาระ
ขอบคุณครับ
ไอ้ ไอ้เดี๋ยวก่อนดิเริ่มเลย
เดี๋ยวนึงยังไม่ถามเลย
โอเค
เอาสาระเอาสาระบ้างอ่ะโอเคคุณแจ็คคุณมีน
ครับผม
ครับ
คิดยังไงถึงมาขายรถมือสองอ่ะตรงๆเลย
เดี๋ยวบอกอย่างนี้ว่าพวกผมเนี่ยคือมันเป็นความฝันวัยเด็กของพวกผมทั้งสองคนเลยว่า เราชอบรถยนต์เมื่อก่อนเราก็เริ่มจากว่าเล่นมอเตอร์ไซค์
อืม อืม
พอเก็บเงินเก็บหอมรอมริบได้ได้เงินก็ไปเล่นซูเปอร์ไบค์ไปเล่นมอเตอร์ไซค์ซู
อืม
อืม
เปอร์ไบค์
อ่ะบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์หน่อย
บิ๊กไบค์อ่ะไปเล่นบิ๊กไบค์ปั๊บแล้วก็เริ่มทำรถยนต์กันมาเล็กๆน้อยๆ
จ้ะ
อืม
นะครับพอโตมาก็ ก็ต่างคนต่างกันไปผมก็ไปทำงานส่วนผมเนี่ยไปทำเป็นเซลล์ขายรถใหม่เป็นรถยนต์นำเข้าของผม
ครับ อ๋ออ่ะอ่ะคือแยกย้ายกันไปทำงาน
แยก
อ่าก็
แต่
ย้ายครับ
แยกย้าย
ก็เป็นสายยานยนต์นะ
เป็นสายยานยนต์ครับ
อ่าครับ
อ่า
แต่เด็กๆผมก็ผมก็ขี่ดีกว่ามันนะ
อ่ะ
แต่รถผมแรงกว่ารถผมแรงกว่า
แต่รถผมแต่งเยอะกว่า
อ๋อ
อืม
แต่รถกูแรงกว่ามึงไง
อ๋อ
แต่กูชนะมึง
เออ เอางี้ดีกว่า
ก็มีไปแต่ละวัน
คันไหนสาวนั่งซ้อนบ่อยสุด
คันมัน
อ่า
อ่า
คันมึงอะดิ
อ่าเออพี่มีนฮะสาวนั่งบ่อยนี่ขอโทษนะฮะใช้ตังค์ซื้อมาป่ะฮะ
ครับ ซื้อเนี่ยแหละ
อ้าว
สายซื้อกินว่ะ
ของคุณซื้อป่ะครับ
อ่า
ก็ซื้อครับ
เอางี้ดีกว่าเห็นสนิทกันขนาดนี้นี่คบกันมากี่ปีแล้ว
ครับ
โหก็ตั้งแต่เด็กนะน่าจะสิบ
เป็นสิบปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปีได้แล้วครับครึ่งชีวิตอะครับครับผมครับ
ครับครับผม
นานมากฮะตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะเห็นบอกสมัยมัธยมเลยด้วยซ้ำไป
นานมากค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เล่นเล่นมาด้วยกันเลยครับเล่นเล่นรถมอไซค์เล่นรถเก๋งคือจนแยกย้ายไปทำงานแล้วก็กลับมาทำงานด้วยกันอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
ครับ
ครับผม
คิดยังไงถึงเริ่มที่จะทำตรงนี้ด้วยกัน
เอออาจจะเป็นเพราะว่า เอางี้ผมผมก่อนแล้วกันนะคือถ้าอย่างตัวผมอย่างเงี้ยครับคือผมเนี่ยซื้อรถมาตั้งแต่เรียนจบเลย
อ่า
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
ผมเล่นรถมาเนี่ยตั้งแต่รถหลักหมื่นจนถึงแบบแสนกว่าตอนยังไม่มีเงิน
อืมอืม
อืม
นะครับยังไม่มีเงินก็ซื้อ
ทุกวันนี้มีเยอะแล้วล่ะ
นะ
ก็ไม่มี
มีก็มีแจกเรื่อย
เออ อันนี้ฝากน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะฮะอย่าลืมนะฮะทักมาได้เลยนะ
เป็นตัวอย่าง
อ่า
ที่ไม่ดีครับ
ๆอ่าโอเคก็ก็เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ซื้อมาเรื่อยๆนะครับจนจนผมเนี่ยเออ
อ่ะต่อ
เรียกว่าถนัดแล้วกันนะครับในรถที่แบบว่าอาจจะโทรมนิดนึงนะครับอาจจะต้องเอามาทำหน่อยนึงเอามาอะไรนะครับเอามาบิ้วเอามาทำ
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับ จนทำมาได้ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ่อมาเจอเพื่อนเจอแจ็คเนี่ยนะครับก็
อืม
ครับ
คือแจ็คเนี่ยเขาจะถนัดถนัดกับพวกรถยุโรปรถเอ่อพรีเมียมนิดนึงนะ
รถนำเข้าครับ
อืม
ครับเพราะว่าเขาก็ทำเป็นเอ่อเป็นเซลล์อยู่รถนำเข้านะครับก็
ครับผม
ทำให้เอาผมสองคนเนี่ยเราสองคนเนี่ยนะครับเอา ความรู้เนี่ยมารวบรวมกัน
อืมอืม
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้เกิด
อืม
Match Car ขึ้นมา
อ๋อเฮ้ยมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์มันหยินหยางอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ครับผม อย่างใช่ใช่ครับ
อ่าอย่างอย่าง
ดูคุณดูเสื้อเลยขาวดำแล้วอ่ะ
ใช่ครับ โอ้โห
ใช่ไหม
เออ
ลืมนัดครับผม
มันอ้วนครับ
ก็เลยไม่ได้ใส่สีขาวนะตามตรง
มันอ้วนครับมันเลยไม่กล้าใส่สีขาวครับ
ไม่ได้หยินหยางอะไรเลย
อ่ะ เอาถามนิดนึงค่ะในเรื่องของการเริ่มต้นสตาร์ทอัพเนี่ยเริ่มจากที่นี่เลยไหมคะแล้วก็มีรถประมาณกี่คันอะครั้งแรก
ครับ เราเริ่มจากที่บ้านครับผมเริ่ม
อ่าผมเริ่มจากที่บ้าน
อืม
จากที่บ้านกันก่อน
ก่อนครับ
บ้านใครฮะ
บ้านเป็นบ้านเด็กผม
อ๋อ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
คุณใจถึงมากคุณใจถึงมาก
พูดผิดครับแฟนผม
เอาละ
อ๋อโอเค
อ๋อบ้านแฟน
นะฮะก็คือเริ่มจากนั้นเนี่ยซื้อแค่คนละคันเอ่อคันวัดเดือนละดีกว่าเดือนละนะครับ
ครับ
อืม
เดือนละเนี่ยประมาณไม่เกินห้าคันละกัน
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็ทำมาเรื่อยๆซื้อขายซื้อขายอาศัยว่า ตอนนั้นเราก็ยังเด็กๆนะครับก็อาศัยแบบลูกอ้อนลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูนะครับลูกค้าเอ็นดูเขาก็ให้แบบในราคาที่ไม่ได้แพงมากเอามาทำ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
กำไรต่อได้สมัยนั้นเนี่ยโอ้ยกำไรไม่กี่หมื่นก็ดีใจแล้ว
อืม
ก็ดีใจ
ครับอ่าครับผม
อ๋อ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 
เน้นลูกอ้อนเป็นหลัก
อ่า
พี่คะหนูยังไม่ได้ค่าเทอมเลยค่ะ
อืม คุณคุณ
เอาละใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห
อ้าว โอ๊ย
คุณคุณอย่าไปเชื่อเขาเรียนจบมาเป็นสิบปีแล้ว
อ้าว
อ้าว
สวัสดีครับพี่
นะอ่ะในเรื่องของการสตาร์ทอัพก็เริ่มจากรถคันสองคันทำมา
ครับ
ครับ
เรื่อยๆจนมาขยายมาเป็นที่นี่
ครับ ครับ
อู้
ก็ก็คือเอ่อพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนว่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจังหวะเนี่ยที่จอดรถมันเต็มแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับจากไม่กี่คันเนี่ยจนที่บ้านเนี่ยมันจอดได้ประมาณสัก สิบคันเต็มนะครับเราก็ต้องออกมาหาที่กันนะครับจนมาได้ที่ตรงนี้
อืม ครับ ครับ
ครั้งแรกเนี่ยก็คือเริ่มได้ล็อกเดียวนะครับ
ค่ะ
อืม
ล็อกเดียวก็จอดได้สิบกว่าคันอยู่ดีนะครับทำยังไงดีก็ตอนนั้นเนี่ย
อืม
คือตลาดเนี่ยมันยังว่างอยู่นะครับ
ครับ
ก็เราก็ค่อยๆเปิดทีละตลาดตลาดค่อยๆทีละล็อกทีละล็อกจนทุกวันเนี่ยก็
อ่าอ่า
ในสต็อกเราเนี่ยมีสักประมาณ
ร้อยยี่สิบคัน
ประมาณร้อยยี่สิบคันได้ครับผมครับ
ประมาณร้อยยี่สิบคัน
คือค่อยๆขยับขยายจริงๆ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนะฮะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่เริ่มต้นผมว่าเร็ว
เร็วครับ
กว่ากว่าหลายๆเจ้านะหลายๆเจ้าเขาจะเริ่มกันประมาณอายุสามสิบกลางๆปุ๊บอาจจะเริ่ม
ครับ
ครับ
จากในนี้เริ่มแต่เรียนจบเลยอะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับ คือถ้าพูดถึงอ่า dealer รถมือสองอ่ะพี่แจ๊คพี่มินคือมันเยอะมากเอาแค่กาญจนาเนี่ยผมว่าเฉียดเฉียดร้อยนะ
ครับ
แต่ละที่เนี่ยเขาต้องมีจุดแข็งจุดอ่อนแน่ๆ
ครับ
ที่ Match Car เนี่ยพี่มองว่าจุดแข็งของที่นี่คืออะไร
อย่างหนึ่งอย่างนี้ผมบอกก่อนว่าผมเชื่อว่าทุกร้านที่อยู่บนถนนกาญจนาเนี่ยเป็นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นศูนย์รวมคุณภาพรถยนต์อยู่แล้วผม
ครับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เชื่อว่า ทุกที่เนี่ยมีรถดีอยู่แล้วแ
อืม
ครับ
ต่อย่างของผมเนี่ยคือจุดแข็งของผมเลยเนี่ยคือผมกับมีเนี่ยเราจะแบ่งสายการทำงาน
ค่ะ
อืม
เอ่ออย่างผมเนี่ยผมโตมาด้วยวงการเซลล์วงการรถยนต์นำเข้านะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเข้าใจดีกับเรื่องรถเบนซ์รถพอร์ชรถ
อืมอืม
บี เอ็ม พวกนี้
อ๋อเป็นพวก
อืม
นะครับอ่า
รถหรูรถซุปเปอร์คาร์รถราคาแพงๆว่างั้นเถอะ
ครับผม อ่า
ค่ะ
คำว่าเข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทุกคนที่ทำศูนย์รถยนต์พวกเนี้ยรู้อยู่แล้วแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะรู้ถึงจุดเด่นข้อด้อยของแต่ละรุ่น
อ่า
อ่ารู้ถึงเรื่องของ option ในแต่ละรุ่นว่าเอ้ยถ้าเป็นรถรุ่นนี้แบบนี้
อ่า
สเปคนี้จะสวยสเปคนี้จะดีมีข้อควรระวังตรงไหนเวลาผมซื้อรถเข้ามาเนี่ยผมมีการ
อ่า
คิว ซี รถก่อน
ครับ
ค่ะ
ที่จะส่งมอบไปถึงมือลูกค้าหรือก่อนที่จะนำมาจำหน่ายตรงเนี้ย
ครับ
ผมจะส่งไปตรวจสอบดูก่อนว่ารถทุกคันที่ผมจะเอาเข้ามาขายเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่า
อืม
อ่
นะครับอันนี้คือ
อ่าคือ
า
จุดแข็งของผม
แนะนำได้ด้วยแหละว่าเฮ้ยอย่างพี่อยากได้รถแบบนี้
ค่ะ
feel นี้เฮ้ยผมแนะนำรถรุ่นที่แม่งตรงกับ
อ่า ครับ
ความต้องการของพี่ได้
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ดูสภาพดูอะไร คิว
อืม
ครับ
ซีให้พี่ได้ด้วย
อ่
ใช่
อ่าโอเค
า
ลูกค้าบางท่านเนี่ยสมมุติว่าบอกว่าเฮ้ยเราอยากได้รถพอร์ชแต่ว่าเราคือต้องบอกก่อนว่าในตลาดบ้านเราวันเนี้ยคนที่อยากได้รถพอร์ชส่วนใหญ่อะจะชอบพูดตลอดว่าเราอยากได้ option เต็ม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 แต่ว่าผมจะแนะนำลูกค้าเสมอว่าบางครั้ง
ค่ะ
option เต็มเนี่ยแล้วไม่ได้ใช้อ่ะกลายเป็นต้องมาดูแลกันเพิ่มเติมอันเนี้ย
อืม
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าผมก็จะบอกทีมเซลล์ของผมว่าเราก็ต้องแนะนำให้ความรู้กับลูกค้าไปด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับผมแล้วเราก็ของเราเนี่ยถ้าเป็นเซลล์หรือว่าเป็นทีมที่ปรึกษาการขายของเราเนี่ยเรามีการอบรมด้วยนะครับผมเป็นเรื่องของความรู้นะครับผมการให้ข้อมูลของลูกค้านะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมวิธีการใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นเรื่อง เอ่อที่ต้องใช้ไฮบริดอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ค่ะ
อย่างร้านเราเนี่ยเราก็มีเอาเครื่องชาร์จมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
อื
อืม
วอ
ม
เพื่อ
ชาร์จ
เพื่อดูแลรถ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับที่เป็นรถไฮบริดโดยเฉพาะอย่างบางที่เนี่ยเอ่อเอารถที่เป็นไฮบริดเข้ามาเนี่ยแต่ไม่ได้เสียบชาร์จปล่อยไว้นานๆก็อาจจะมีปัญหา
ครับ
อ่
ได้
อ่
เราก็ต้อง
า
า
แนะนำลูกค้าเนี่ยเป็นจุดแข็งที่พวกผมมั่นใจนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
แล้วพี่มีนล่ะจุดแข็งของพี่อ่ะ
ต้องบอกก่อนครับว่าอย่างที่อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับคือตัวผมเองเนี่ยผมก็โตมาจากรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับแล้วก็ซื้อมาทุกสภาพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะโทรมๆรถเก๋งเล็กรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมให้ความมั่นใจลูกค้าได้เลยนะครับที่ก้าวเข้ามาเนี่ยว่า เราสามารถดูแลได้เลยทุก ระดับ นะครับ ลูกค้าทุกระดับเนี่ยผมสามารถ แนะนำทุกอย่างได้เลยนะครับแล้วผมเข้าใจในตัวลูกค้าด้วยเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดอ่ะอย่างบางที่แล้วกันนะครับที่เขาขายรถพรีเมียมเนี่ยเขาก็จะเจอแต่ลูกค้าที่
อืม ครับ
เป็นพรีเมียมนิดนึง
อ่ะก็
ค่ะ
นะครับ
คือรายได้ประมาณนึงนั่นแหละ
อ่ารายได้ประมาณนึงครับแต่อย่างผมเนี่ยผมก็เคยขายในรายได้ที่ต่ำลงนิด
อ่า
อ่า
นึงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าใจลูกค้ากลุ่มนี้นะครับเราจะดูแลเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่แบบว่ารายได้ต่ำรายได้สูงรายได้กลางผมดูแลลูกค้าเท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ที่ที่ของผมเนี่ยผมจะมีนะครับไม่ว่าจะกระทั่งเป็นทีมเซลล์ คิว ซี นะครับแผนกต้อนรับลูกค้านะ
อืม
ค่ะ
ครับดูแลลูกค้าหลังอ่าหลังหลังที่เขาซื้อไปแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือผมเนี่ยครบทุกวงจรนะครับ แล้วก็สามารถแนะนำได้นะครับแนะนำเอ่อลูกค้าได้ทุกท่านเลยว่าเอ้ยตรงนี้ไปซ่อมตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงมาที่เราเนี่ยคือจบแน่นอนครับผม
อ่าก็คือด้วยเหตุผลนี้ก็ทำให้ Match Car เนี่ยมีรถที่ค่อนข้างจะครอบคลุมทุก
ใช่ครับ
ครับ
ตลาด
ครับผม
ยันตลาดราคารถแสนกว่าบาทเห็นบอกมีด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ก็มีตั้งแต่
ปิกองปิกอัพอีโคคาร์มีหมดเลยเหรอ
มีหมดครับมีหมดครับผม
มีหมดอืม
ยันขยับมายันเมื่อกี้ที่เราไปดูกันมานะฮะตัว
ค่ะ
เอ็ม สี่ นี่โอ้โห
ครับ
สี่ สี่ล้านห้าล้านอย่างนี้
ครับ
เอ็ม สี่ศูนย์ไอ
สวยมาก
ก็มี
ครับผม
มีครับ
เหมือนแบ่ง part กันเลยอ่ะเอาง่ายๆเฮ้ย
ค่ะ
มีครับ
เอ็งถนัดรถ
อ่า
ญี่ปุ่นราคาประมาณนี้เอ้ย
ครับ
ครับ
ข้าถนัดรถอ่ายุโรปราคาประมาณนี้เฮ้ย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วยกันดูไว้แต่เดี๋ยวข้าดูตรงนี้หนักหน่อย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเอ็งดูตรงนั้นหนักหน่อย
ครับ
ค่ะ
เออเป็นเพื่อนกันมันง่ายอย่างนี้นะ
และเหนือสิ่งอื่นใดคุณบูมเวลาพวกผมไปดูรถเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ประสบการณ์พวกผมอย่างเดียวพวกผมเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือในการไปดูรถด้วย
ใช่ครับ
อ่า
สมมุติเวลาเราจะไปซื้อรถเข้ามาที่จะเอามาจำหน่ายที่ร้านของเราเนี่ยเรามีเครื่องมือที่พกไปเอาไว้ตรวจสอบระบบ
ครับ เฮ้ย
อี ซี ยู หรือกล่อง control ของตัวรถยนต์รุ่นนั้นๆเพื่อที่ทำให้ลูกค้าสบายใจว่า
อ๋อ มีเน้นอุปกรณ์ด้วย
ค่ะ
อ่าเราเน้นอุปกรณ์คือนอกจากเราจะใช้ทักษะส่วนตัวที่เราสั่งสมมาก็
เน้นอุปกรณ์ครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นหลักสิบปี
ครับ
นะครับเรายังพึ่งอุปกรณ์พวกนี้ด้วยเพื่อทำให้เราไม่เกิดข้อผิดพลาดแล้ว
อืม
อืม
ก็มั่นใจได้ว่าเราได้รถดีเนี่ยมาจำหน่ายให้ลูกค้าจริงๆนะครับ
ครับ อ๋อ โอ้ดีดีกีตาร์ชอบอุปกรณ์เหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะดิฉันถนัดเลยค่ะ
อ๋อเป็น
อ่าอ๋ออุปกรณ์รถยนต์หรือเปล่า
อ๋อเป็นช่วงเครื่องใช้ไฟฟ้า
อุปกรณ์รถยนต์แต่เป็นไฟฟ้า
นะฮะ
อ๋อ
สั่นสั่นแรงสั่นเบา
เอ
ไมโครโฟนใช่ไหมครับ
อ่าไม่
ไมโครโฟนหรือเปล่า
ไม่ก็ไม่ใช่ครับผมอ่ะไอ้นี่ไงตัวว่าเครื่องมันสั่น
อ๋อ
โอ้
อ๋อน่าจะมีปัญหาเรื่องแท่นเครื่องนะคุณกีตาร์เนี่ย
แรงหรือเครื่องมันสั่นเบาเออ อ่า
อันนี้ต้องปรึกษาท่านไหนคะ
แนะ แนะนำไปเสียงกงที่บ้านได้เลยครับอ่า
<laughs> เอ้ยบ้านคุณมีเซงกงได้วยเหรอ
เอ อก็
เฮ้ย
ดึกๆบ้างบางวันมี ดึกๆบางวันอาจจะมี
เอาเป็นว่าบริการดีมากทั้งก่อนและหลังการขายนะ
อ่า ครับผม
เออนะฮะ
ครับ
ครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้จริงๆสำหรับ เอ่อลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือติดตามหรือได้เห็นคลิปนี้ของเราเนี่ยนะครับผ่าน
ค่ะ
อืม
ช่องทางวันทูคาเนี่ย
ครับ
คืออยากให้ได้มาดูรถที่ร้านเรานะครับผม
ครับ
ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องเงินดาวน์นะครับเงินออกรถต่างๆหรือมีปัญหาเครดิตบูโรไฟแนนซ์ตรงไหนเนี่ยสามารถมาติดต่อที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยครับคุณกีตาร์
อืม
ค่ะ
คุณบูมเพราะว่าเราเองเนี่ยได้จัดทีมเวิร์กช็อปทั้งเรื่องของไฟแนนซ์ก็ดีนะครับเรื่องของข้อมูลรถยนต์ก็ดีเนี่ยเตรียมให้ความรู้ลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถยุโรปแล้วอุ๊ยเราจะไปซ่อมที่ไหนเราไม่สบายใจเนอะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเราได้เลยเรายินดีแนะนำ
อืม
connection อูก็ดีแหล่งซื้ออะไรก็ดีนะครับผม
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ให้ลูกค้าได้เลยใช่ตั้งแต่ต้นจนจบ
เราก็ดูแลลูกค้าได้ตลอด
อ๋อ
ครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
จะซื้อไม่ได้ซื้อก็ขอให้เข้า
พอเข้า
ทักมาดูแล
มาก่อนนะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนกัน
ครับ
ครับผมพอเข้าสาระแล้วนี่พรั่งพรูเลยนะฮะ
อ่า
เออเมื่อกี้สาระหาไม่ได้เลย
อ่าครับผม
และช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ อยากให้หนุ่มๆฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
รอเหี้ยอะไรมึงก็พูด
เอ้า มึงไม่ใช่เหรอ
มึงพูดไม่ใช่เหรอ
ก็มึงบอกว่ามีไลน์แอดมีอะไรของมึงอะแล้วกูก็เล่นไง
ก็
เออ
โทษที
อ่ะโอเคอ่ะ
ช่องการการติดต่อของเรานะครับผมก็จะมี Facebook ไลน์ แอดนะครับผมแล้วก็ Instagram นะครับผม
เฮ้ยเรามีด้วยเหรอวะ
กูก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
อ่าโอเคครับ
ประมาณนี้นะครับ
รวมถึงกระทั่งหน้าร้านนะครับก็มาได้เลยนะครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราฝากช่องทางติดต่อไว้ที่ด้านหน้าจอนี้เลยนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ครับผมพี่แจ๊คพี่มีนฮะสนุกสนานมากแล้วครับมีอะไรอยากจะฝากถึงลูกเพจวันทูคาร์ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไหมฮะ
ครับผม ก็อยากจะฝากนะครับว่า ลูกค้าทุกท่านนะครับมาที่เรานะครับได้เห็นรถ
รถเบนซ์รถ บี เอ็ม รถพอร์รถกระบะรถเก๋งรถอีโก้การรถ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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แม่
จะสาระซะหน่อยไม่ไม่ได้
มีมีร้านแนะนำรถเนโทล่าด้วยนะ
โทษนะฮะ
รถนี้แปลกมากเออโอ้ยเกือบคิดไม่ทันนะครับผม
อ้าว ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
เออ
เรียนเชิญมาได้เลย
ผม
อ่ะอยากได้รถดีๆครับหลากหลายราคาหลากหลาย
ครับผม
segment มาที่ Match Car ถนนกาญจนาภิเษกแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากครับสนุกสนานมากครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม สัมภาษณ์ feel เพื่อนเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเทปหน้าครับทางวันทูคาร์วาไรตี้ของเราเนี่ยจะพาไปเจาะลึก
ครับ
dealer ที่ไหนรอติดตามกันได้นะครับผมเทปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาให้ไปไว้
อ่ะไปเพื่อนไป
เออ
ไปไว้ไปไว้ไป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 
เออเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้
เอาไว้
ย
ตอนนี้ทางวันทูคาร์ Inspection ครับและสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะฮะได้ร่วมกันจัดทำโครงการหนึ่งขึ้นมาครับนั่นคือโครงการรถมือสองคุณภาพตรวจสอบแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้ฮะท่านจะได้รถยนต์มือสองที่มีคุณภาพดีๆผ่านการตรวจสอบทั้งทางวันทูคาร์ Inspection และทางสมาคมที่ร่วมกันและถ้าเกิดท่านไหนที่โหลดแอปแล้วนะครับรถยนต์คันไหนในแอปพลิเคชันวันทูคาร์ที่มีสัญลักษณ์สีทองเขียนว่ารถมือสองตรวจสภาพแล้วนั่นคือหมายความว่ารถคันนั้นเนี่ยผ่านโครงการนี้เรียบร้อยแล้วท่านมั่นใจได้เลยครับว่ารถคันนั้นเนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่ดีมีคุณภาพและได้มาตรฐานอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ